ก็เหมาะกัน
กีฬาผู้สูงอายุ
ไม่ใช่ฮะกีฬาบุคลากรของเรา
ผิดประเภทครับผมผิดประเภท
ก็จะให้ บุคลากรเราได้มีการพบปะ แล้วก็ได้เล่นกีฬากันในช่วงภาคบ่าย เอาครับเวลาสำคัญมาถึงแล้วครับคุณพามเชิญนะ
ตอนนี้คณะกรรมการได้พานักกีฬาลงสนามนะครับผม ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาด้วยครับผม
ก็ถ่ายรูปไว้เป็นสักขีพยานเป็นประวัติการนะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาเล่นกีฬา นะครับเข้าแข่งขันกันในรอบรองชนะเลิศนะครับ สนามทุกเดินนี่ ชุดสีชมพูนี่ก็เป็นนักกีฬาจากโรงเรียนชุมชนไม่ใช่ชุมชนเลยครับ
วัตถุวัง
วัดทุ่งหวังใน ส่วนสีแดง ก็เป็นม้ามืดนะครับที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้นะครับ มานอกสายตามาแบบจับพลัดจับผลูไม่รู้อะไรครับได้ติดเข้ามานะครับ โรงเรียนวัดสามกง เอาครับ ได้มาถึงรอบนี้ก็จากเดชะบุญครับเพราะว่าครับ <laughs> ทำบุญมาเยอะวาสนาดีครับก็มีโอกาส <laughs> ส่วนอีกสนามหนึ่งครับ
ครับผม
ก็สีเขียวนี่ก็ ชุดยังเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนนะ
เจ้าของสนามครับ
เจ้าของสนามเจ้าบ้าน โอ้โห โอ้โหจ้ะเสียงดังฟังชัด เสื้อนี่ซักหรือยังครับ อ๋อไม่ซักทีนะครับใส่ตั้งแต่วันศุกร์บางคนนะครับ
ยังไม่ซักครับว่ามันขลังครับมันขลัง
<laughs> แหม สีเขียว เหนียวซับ
ครับผม
หมายเลข7นี่ ชื่ออะไรฮะหมายเลข7นี่ ฮะ
เปลวะ
เพลวา อาลักะ
เปลวากาล
เพลวาหมายเลข4นี่เม ซี
นาดี
นาเดีย
เมมาจากไหนครับ
หมายเลขไม่รู้เหมือนกันกับผมเดา หมายเลข5นี่บุ๋มบิ๋มนะครับ เอาไปอะไรนะ
คุณเซน
อ๋อวุ้นเส้นนะอ๋อบุ๋มบิ๋มอยู่ฝั่งนู้นนะผมลืม หมายเลข2ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะใส่ถุงเท้าก็ไม่เหมือนเพื่อน ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคนนี้ อ๋อ
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
เพื่อนเพื่อนเรียกอีขวัญนะครับ ส่วนคุณครูเรียกครูแก้วเรียกไอ้ขวัญไอ้ขวัญได้ยินปานนั้นนะครับนะ ศิษย์รักครูแก้วนะครับหมายเลข2นี่
ครับผม
เล่นกีฬาได้ทุกประเภทคนนี้นะครับ ที่ไม่ได้อยู่อย่างเดียวครับขวัญนี่
อะไรครับ
เรียนหนังสือครับ แรงดีจังครูแก้ว
พอครับ
หมายเลขหนึ่งชื่ออะไรหมายเลขหนึ่งเนี่ย
ดี
ดีนะครับ เอาละครับ เอาละครับดูบออิดบ้างนะครับบออิดบอกแล้ววันนี้ไม่ธรรมดานะครับ แก้เกมมาอย่างดีแล้วครับพอเห็นลีลาเอา ไว้ชะ โอ้ยเผลอไม่ได้จริงๆครับ
โผล่ไม่ได้โทนอย่างเดียวครับผม
หมายเลขหนึ่งอย่า
สำหรับ
เที่ยวเผลอให้แก้เลยครับ
วัดโกถ้ำนะครับ
เอาครับบออิดได้ลำเลียงมา เอาครับ กรรมการว่าปลื้อครับ
ล็อกได้วางขาครับ
เดี๋ยวคิดก่อน ฟังกรรมการแถลงก่อนครับ หันไปทางโน้นครับโอ้โห3 กองก็นำทุ่งในไปครับ4-0ครับ
ผู้วางในครับนำไปแล้วครับอย่าบอก
ผมพากให้เด็กมีกำลังใจหน่อยนะ
เข้าเล่นเองเพลง
บอกแล้วว่าเราตั้งเป้าไว้1 ลูกครับถ้าได้1 ลูกนี่ถือว่าเราผ่านกันวันนี้ ตั้งใจมาแต่บ้านแล้วว่าขอสักลูกพอ
ก็คือถ้าได้หนึ่งลูกก็คือผ่านมาตรฐาน
ผ่านครับผ่านครับส่วนผลชนะเป็นอะไรไม่เกี่ยวครับ ได้พักแค่ก็พอแล้ว เอาครับมาดูทางนี้ครับได้บุกอีกแล้วครับก่อตั้มโอ้โห
ลงไปอีกแล้วครับผม
ใช้เวลาไม่นานครับบีนี่จับลูกได้กันจริงทันที ไม่ปล่อยให้เนิ่นนานเลยครับ อ๋ออีกแล้วครับโอ้ นี่ครับผมบอกแล้ว
เขาเรียกว่าโยนแบบนุ่มนวลนะครับผม
วัดไม่ใช่วัดนะครับบออิดก็ต้อง
มัสยิด
ป้องกันให้ดีนะป้องกัน
ไม่ใช่วัดนะครับ
อ๋อกรรมการว่าเป็นไงครับเราไม่ได้ครับ กรรมการยังไม่ได้ชู2 นิ้วถือว่ายังไม่ได้แต้มนะ คนพลิกคะแนนด้วยดีนะต้องดูนิ้วที่กรรมการนะครับ
ต้องดูกรรมการเป็นหลักนะครับผม
ครับเวลาให้คะแนนเป็นแต้มนี่กรรมการจะทำนิ้ว2 นิ้วครับ เป็นไงครับลูกนี้ ขอเวลานอกครับอ๋อ บออิดขอเวลานอกครับ
กรรมการทำนิ้วสองนิ้วแปลว่าอะไรครับท่านผอ
คือไม่ลิโพก็ เอาละครับ ทางนู้นก็สูสีครับ6-0ทางนี้ก็6-0ครับแม่ แต้มนี่เหมือนนัดกันมาเลยครับ โอ้โห เอาไม่อยู่ครับลูกนี้เจอลูกชูดของ หมายเลข9ของทุ่งหวังเนี่ยจะยิงดีจริงๆครับ ดูครับ เอาแล้วครับ ทุ่งหวังเอาจริงแล้วครับ ครับอ่างทองก็ไม่เป็นไรครับพยายามกันต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม
ก็ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละครับมันไม่สำเร็จง่ายครับของเราครับ เอาครับ
ก็คือพยายามอย่างเดียว
ครับ แม่คนรับก็เก่งครับ สามารถที่จะรู้จักการผ่อน
กล้ามเนื้อข้อมือดีมาก
ตะกร้าไม่ให้ลูก ครับแกรับแขนเดียวเห็นไหมครับแม่ครับ ดังนั้นคนที่เป็นคนรับนี่ดู คนรับของทุ่งหวังในเป็นตัวอย่างได้เลยครับ
รับแขนเดียวเขาเรียกว่า แบบแขนไลๆนะครับผม
ครับ นะของเพื่อนนี่สองแขนแต่ของแค่แขนเดียวก็สามารถ จะพาไปทางไหนก็พาไปได้ตลอดทิศทางเลยครับเห็นไหมลูกไปหลังไปหน้าไปข้างก็ สามารถเวียงตะกร้าไปหาลูกได้เลยนะครับ
ตัวอ่อนครับตัวอ่อน
ตัวอ่อนนี่ก็เหมือนอะไรฮะ
มโนราครับผม
ไม่ครับดักแด้ครับ <laughs> กีตาร์กาตั้งอีกหลายแล้วกีตาร์มัน <laughs> โอ้โห อย่ายิงเยอะ เหนื่อยนะครับทุกหวังถ้ายิงเยอะนี่เหนื่อย ค่อยใช้กาวทิพย์เร็ว เทปยัง
ไหนเท่าไหร่อะลูกสกอร์บอร์ด20ครับผม
มันขึ้นที10ลูกเลยครับแป๊บๆมันยังไงกาวทิพย์เร็วจาก เดี๋ยวโมจะกว่าบอลแป้งพุ่งไปที่ เอาละครับ สามกองได้บุกขึ้นมาบ้างครับเอาละครับ เอาละครับโดนทุกหวังสกัดอีกแล้ว ยิงแต่ไกลแล้วครับลูกนี้โอ้ย
ระยะไกลก็ลง
แม่
เล็งไม่พลาดเลยทีเดียว
คู่นี้ครับเอากรรมการว่าใช้หน้าเข่งดักไม่ได้นะครับ
ว้าว
เอาละครับตอนนี้ฝัน ไม่รู้โดนอะไรแล้วครับตอนนี้
เกิดอุบัติเหตุครับผม
เริ่มเจ็บแล้วครับเอาละครับเป็นปัญหากับเกาะถ้ำแล้วก็ตัวนี้เจ็บนี่ เอาละครับ
เปลี่ยนตัวสำรองไหมครับหรือว่ายังไง
เล่นได้ไหมครับ โค้ชบอกว่าเล่นไม่ได้นะครับต้องพักอย่างน้อย3 เดือนครับ
มากเลง
เอาเลยครับเป็นปัญหาแล้ว ลูกนี้เกิดอุบัติเหตุกันเล็กน้อยครับในสนาม ผู้เล่นของเกาะถ้ำก็ได้รับบาดเจ็บนั่งปฐมพยาบาลอยู่ข้างนอกครับ แต่เกมก็ยัง
ตอนนี้นะครับครูใหญ่ได้ลงไปดูแลนะครับผม
เอาละครับ แพทย์สนาม เอาครับได้ยิงอีกแล้วครับโอ้ย
สีเขียวน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสีเขียวใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีเขียวน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสีเขียวใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
ครับบอกอีกได้ยิงว่าโอ้ย แม่
ใช้แรงมากเกินไป
แรงเยอะครับโอ้ย เสียดายครับลูกนี้จริงๆแล้วน่าจะได้เลยครับ เอาครับกรรมการว่าหมายเลข8เข้าไป ผลักไปกระแทกเกาะถ้ำครับเสียฟาวครับบ่ออิฐเกาะถ้ำได้เล่นลูก ขึ้นมาทางข้างสนามโยนไกลๆไปให้กับหมายเลข3หมายเลข3ส่งไปให้หมายเลข5หมายเลข5ไม่ได้บ่ออิฐได้ลูกส่งมาที่หมายเลข9หมายเลข9จะทำยังไงส่งไปอีกทีหนึ่งไปไหน เพื่อนล้อมหมดจะไปไหน เอาครับลูกนี้กรรมการว่า กรรมการเป่าแล้วครับ
ฟังกรรมการด้วย อย่า
กรรมการว่าไงครับลูกนี้ เดี๋ยวกรรมการว่าให้บ่ออิฐได้เล่นนะครับ เอาเลยครับบ่อใครได้เล่นลูกครับบ่ออิฐนะเอาบ่ออิฐครับได้เล่นลูก เอาบุ๋มบิ๋มโอ้เอาครับยิงไม่ยิงส่งไม่ส่ง ยิงไม่ยิง เอา
ได้ไปหนึ่งลูกนะ
หันมาอีกที เกาะ ถ้ำโดนตีไข่แตกแล้วลูกแรกว้าวนี่โอ้โห แม่ หัวใจจะวายกองเชียร์นั่งไม่ติดแล้ว โอ้ยตามมาแล้วครับ2-8ไม่แน่นะครับ ไม่แน่บออีกมาอีกแล้วบออีกได้บุกแล้วยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงเอ้า เอา มาแล้วบออีกตามมาแล้วเดี๋ยวกรรมการเป่า
ตามมาอีกนะครับตอนนี้บอกอีกนะครับ
เอาเลยครับ หลังจากขวัญหายไป2 นาทีบออีก
ตอนนี้ขวัญมา
ตอนนี้ขวัญ ขวัญมาแล้วครับ แต่ไม่รู้ขวัญจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ เอาละครับ บออิดได้ลูกโยนมายิงยิงโอ้ยเกือบไปครับ เอาเลยครับ โอ้เริ่มมั่วแล้วครับกว่าทำตอนนี้ โดนไล่มา4-8นี่
ติดๆนะครับผม
ติดแล้ว เอาละครับขวัญส่งมาที่นาเดียไว้ได้เอาละครับ เป็นไงส่งมาโดนบอยอิสกัด แก้มบุ๋มกรรมการว่าเป็นไงครับ
มาดูเล่นครับ
เวลาลงเล่นสีแดงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่า
กรรมการว่าได้ใครเล่นครับ แม่ทางนู้นก็สนุกครับสูสีเหมือนกันครับ
เวลาลง
ยิงเอายิงเอาฝ่ายเดียวเลยครับทางนู้น เอามาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ
สีแดงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก สีแดงน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
กองเชียร์ที่น่ารักมากนั่งเงียบเป๊ก ไม่ได้ยินเสียงเลยครับเอามาเชียร์ก็เหนื่อยเปล่าครับ มานั่ง เหนื่อยอยู่เปล่าๆพวกแก้วกองเชียร์ก่อท่ามครับ ไม่ได้ส่งเสียงเฮฮาเลย
สีเหลืองน่ารัก
ประตู มาเชียร์กีฬาหรือมา นั่งสมาธิครับ นั่งนิ่ง เอาละครับบออีกได้แม่ลูกนี้ ออกข้างครับ
หมดครึ่ง่แรกครับผม
แม หมดครึ่งเวลาแรกนะครับ โอ้แล้วครับยังไม่แน่ครับสนามที่สองสนามที่หนึ่งนี่
ขาดลอยแล้วครับสนามนี้
ยัง
เอาย่างเหรอครับ
อีก10 นาทีที่จะทำให้เพื่อนทำแต้ม